สวัสดีค่ะ เจี๊ยบค่ะ วันนี้นะคะเจี๊ยบก็จะมีผลิตภัณฑ์นะคะที่เกี่ยวกับการดูแลเกี่ยวกับโรคข้อและกระดูกนะคะสำหรับท่านที่มีปัญหานะคะ อาการปวดข้อปวดหลัง ปวดเอวนะคะ ปวด สะโพกร้าวลงขานะคะ แล้วก็มีอาการแบบกระดูกทับเส้นนะคะ อาการชาตามมือตามเท้านะคะ วันนี้ค่ะเจี๊ยบขอแนะนำนะคะ ดีบูนชนิดผงค่ะ เพราะว่านะคะลูกค้านะคะมากกว่า 100 ท่านนะคะ ที่ใช้แล้วนะคะเห็นผลจริงแล้วก็ มีผลตอบรับดีมากเลยนะคะ แล้วก็ลูกค้าเนี่ยโทรมาแบบขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับดีบูนผงค่ะ ที่สามารถตอบโจทย์ให้กับลูกค้าได้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูเคสลูกค้านะคะ ตามคลิปที่เราจะนำเสนอเลยนะคะ สนใจนะคะทักมาตามเบอร์ข้างล่างนี้ได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดิฉันนัตตี้นะคะ วันนี้มีโอกาสดีนะคะ ได้มาสัมภาษณ์พี่ท่านหนึ่งนะคะ ซึ่งทานผลิตภัณฑ์ของเราแล้วได้ผลลัพธ์ดีมากๆเลยค่ะสวัสดีค่ะพี่รัตค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะพี่รัตคะรบกวนถามนิดนึงนะคะ ว่าก่อนหน้านี้พี่รัตมีก่อนที่จะเจอตัวนี้เนี่ยมีอาการยังไงคะ
อ๋อพอดีเป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทนะคะ
ค่ะ
คืออาการนี้เราจะเริ่มปวดจากหลังนะคะ แล้วก็ร้าวลงมาจากสะโพกลงทางขานี่ค่ะแล้วก็พอเป็นนานๆเข้าก็จะมีอาการชาด้วยนะคะ
อืม ค่ะพี่รัตเป็นอาการนี้มานานแค่ไหนคะ
เป็นมาประมาณเกือบปีแล้วค่ะ
เกือบปีเลยนะคะค่ะแล้วพี่รัตมาเจอสินค้าตัวนี้ได้ยังไงคะพี่
ใช่ใช่ พอดีเล่น Facebook อยู่ค่ะ แล้วก็เจอโฆษณานะคะเขาบอกว่าจะเป็นตัวดีบูนี่แหละค่ะที่จะเอามาช่วยเกี่ยวกับเรื่องกระดูกแล้วก็เส้นเอ็นของเรานี่ค่ะก็เลยลองสั่งมาทานดูค่ะ
ค่ะ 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 อืม โอเคพี่รัฐคะแล้วพี่รัฐทานนานแค่ไหนคะถึงได้ผลนะคะ
ทานนี้ทานอยู่ประมาณ2 อาทิตย์นะคะ ก็จะเริ่มเห็นผลแล้วค่ะ
ค่ะ
จากอาการปวดจากอาการชาของเรานี่ก็จะเริ่มลดลงแล้วค่ะดีขึ้นมากเลยค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ พี่รัฐทานดีบูนชนิดผงใช่ไหมคะค่ะแล้วอาการชานี่พี่รัฐทานตัวไหนเพิ่มเติมไหม
ใช่ค่ะ อ๋อถ้าตัวชานี้เขาแนะนำว่าให้เป็นตัวอเลอไทด์นะคะเพราะว่ามันจะเห็นบอกว่าจะมาช่วยเกี่ยวกับเรื่องเส้นประสาทของเราทำให้เส้นประสาทดีขึ้นนะคะ
อ๋อตัวเลอไทย อ่า ค่ะ
ต้องทานคู่กันนะคะ
อ่า อาการชานี่นานไหมคะกว่าจะลดลง
อาการชานี้ก็อยู่ประมาณ2 เดือนค่ะเพราะว่ามันเกี่ยวกับเส้นประสาทเนาะ
โอเค ค่ะแสดงว่าทั้งหมดแล้วเนี่ยเป็นมา1ปีเนาะ
ใช่ค่ะ
1ปีแล้วทานดีบูนคู่กับอเลอไทเนี่ยอาการชาภายใน2เดือนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะพี่รัฐคะรบกวนนิดนึงถามนิดว่าถ้าสมมุตินะคะว่าให้คะแนนดีบูนกับอเลอไทเนี่ยถ้า10คะแนนเนี่ยพี่รัฐให้เท่าไหร่คะ
อ๋อให้10 คะแนนเต็มไปเลยค่ะ
โอ้โหสุดยอดเลยค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณนะคะขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะพี่รัฐสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะดิฉันนัตตี้นะคะวันนี้มีโอกาสดีมากๆเลยค่ะได้มาเยี่ยมพี่ท่านหนึ่งนะคะท่านมีอาการปวดหลังมาก่อนนะคะแล้วดียังไงทำไมถึงดีเนี่ยค่ะเดี๋ยวขออนุญาตสัมภาษณ์ท่านนะคะสวัสดีค่ะพี่โกนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่โกคะนัดขอบคุณมากเลยนะคะที่ให้นัดได้สัมภาษณ์วันนี้นะคะก่อนหน้าที่จะเจอผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยค่ะพี่โกมีอาการยังไงมาคะ
ครับ ครับผม ครับเมื่อก่อนก่อนที่จะมาเจอดีบูลนี้นะครับมีอาการปวดหลังนะฮะปวดลงมาสะโพกปวดจี๊ดมากนะฮะทรมานมากเลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับก็เป็นมานานหลายปีนะครับ
ค่ะ
จนมาเจอดีบูลนี่แหละ
แล้วพี่
นะครับ
เจอดีบูนนี้ได้ยังไงอะคะ
คือเพื่อนแนะนำครับเพื่อนที่เขามีอาการคล้ายๆกับผมนี่แหละเขาทานแล้วเขาบอกว่าดีขึ้น
ค่ะ ค่ะ
เราก็เลยสั่งมาทาน
อืม อ๋อเหรอคะ
ทานไปแค่3กล่องเองนะครับ
3กล่องเองนะคะทุกท่านคะแล้วอาการมันดีขึ้นยังไงคะ
ครับ อาการดีขึ้นนะฮะอาการปวดก็ค่อยทุเลาลงไป
ค่ะ ค่ะ
ทุกวันนี้ไม่ปวดแล้วครับ
ค่ะ
นะฮะมีครับ
โอเคนะพี่คะถ้าสมมุติว่านัทจะให้พี่ เขาเรียกอะไรอะถ่ายทอดความรู้สึกแบบที่มีต่อดีบูนอะเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับทุกท่านที่ชมวิดีโอนี้อยู่นะคะพี่สร้างความมั่นใจสักนิดนึงค่ะพี่
ครับ ครับ ก็อยากจะบอกท่านที่มีปัญหาสุขภาพนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาการปวดข้อ
ค่ะ
ปวดเข่า
ค่ะ
ปวดสะโพก ปวดหลังร้าวลงขาเหมือนผมที่ผมเป็นนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
แนะนำให้ทานดีบูลครับ เพราะผมก็ทานมาแล้วหลายยี่ห้อ
ค่ะ
แต่ก็ไม่ดีขึ้นนะฮะ
โอ้โฮ อืมค่ะ
พอมาทานดีบูลแล้วนะฮะ อาการที่ผมเป็นอยู่ก็ดีขึ้นจนเป็นปกติ
ค่ะ
ทุกวันนี้ไม่ปวดอีกเลย
โอ้โฮโชคดี
ดีบูนเ
จึงอยาก
มาก
ป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่อุดมด้วยส่วนประกอบและสารสกัดอันทรงคุณค่าจากกระดูกอ่อนปลาฉลามโดยเฉพาะบริเวณส่วนหูฉลามถือเป็นแหล่งสะสมสารอาหารอันทรงคุณค่าและมีมูลค่าทางการตลาดสูง
แนะนำให้
ผลงานวิจัยของนายแพทย์จอห์น เอฟ. เพรเดนจากประเทศสหรัฐอเมริกาพบว่าสารสกัดจากกระดูกอ่อนบริเวณส่วนหูของปลาฉลามนั้นสามารถช่วยบรรเทาอาการโรคข้อเสื่อมและข้ออักเสบได้เป็นอย่างดีนอกจากนี้ยังมีแคลเซียมจากไข่มุกสายพันธุ์พิเศษที่สามารถรับประทานได้ซึ่งมีคุณสมบัติเฉพาะในการเคลือบผิวกระดูกอ่อนรวมทั้งกระดูกและอวัยวะต่างๆของร่างกายมนุษย์โดยมีคอลลาเจนเป็นองค์ประกอบของโครงสร้างหลัก ปริมาณของคอลลาเจนที่สะสมในเนื้อเยื่อมักจะลดลงจากปัจจัยของอายุที่เพิ่มขึ้นและปัจจัยสิ่งแวดล้อมดังนั้นในชีวิตประจำวันเราควรให้ความใส่ใจและเติมสารอาหารในปริมาณที่เพียงพอต่อความต้องการของร่างกายในผลิตภัณฑ์ดีบูนประกอบด้วย Pine Bark Extracts ซึ่งเป็นสารอาหารช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของวิตามินซีและวิตามินอ e ในการต่อต้านอนุมูลอิสระที่เกิดขึ้นในร่างกายรวมทั้งปัจจัยภายนอกอันเป็นสาเหตุของความเสื่อมต่ออวัยวะต่างๆในร่างกาย นอกจากนี้ยังมีวิตามินดีช่วยในการดูดซึมแคลเซียมเข้าสู่ร่างกาย เทอร์เมริกช่วยบรรเทาอาการปวดจากไขข้ออักเสบด้วยส่วนผสมที่ลงตัวของดีบูนทำให้การซ่อมแซมเนื้อเยื่อกระดูกอ่อนรอบๆข้อมีประสิทธิภาพได้ดียิ่งขึ้น